นิทานเรื่อง ชีวิตมหัศจรรย์ Wonder
ผมไม่มีทางเป็นเด็กปกติได้หรอก เด็กปกติไม่ทำให้เด็กทั้งสนามเด็กเล่นวิ่งหนี เด็กปกติไม่โดนมองหน้าเวลาไปที่ไหนๆ
ออกัส พูแมน หรือออกกี้ เด็กชายวัยสิบขวบที่คิดอยู่เสมอว่า เขาไม่ใช่เด็กปกติ เหมือนเด็กคนอื่นๆ เพราะเขาป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่แต่กำเนิด และต้องเข้ารับการผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผล นั่นทำให้เขามักสวมหมวกมนุษย์อวกาศเพื่อปิดบังใบหน้า เวลาออกนอกบ้านเสมอ เขาอาศัยอยู่กับครอบครัวสุดอบอุ่นที่ประกอบไปด้วย พ่อ แม่ โอลิเวีย พี่สาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีของเขา และหมาแก่ชื่อเจ้าเดซี่ ในนครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ออกกี้ใช้ชีวิตวัยเด็กของเขาอย่างปกติสุข เหมือนเด็กทั่วไป เขาเรียนหนังสือที่บ้าน เขาชอบกินไอศกรีม ขี่จักรยาน แต่งฮาโลวีน ชอบวิทยาศาสตร์ มีความฝันอยากท่องอวกาศ เล่นเกม และคลั่งไคล้หนังเรื่อง Star Wars หนังอวกาศที่มีอัศวินถือกระบี่แสงฟาดฟันกัน เขามีกระบี่แสงเด็กเล่น ที่ใช้มันเล่นฟันดาบกับพ่อของเขาเป็นประจำ ชีวิตของออกกี้คงดำเนินอย่างปกติสุขดีต่อไป หากไม่ใช่สัปดาห์หน้า เขาจะขึ้นชั้นป ห้า และต้องไปโรงเรียน เขาไม่เคยไปโรงเรียนมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกของเขา ตอนนี้เขาจึงกลัวมาก มากซะจนอกสั่นขวัญแขวนเลยก็ว่าได้ ก่อนเปิดภาคเรียน แม่พาออกกี้ไปพบกับครูตุ๊ด เอ่อ ทูธแมน ครูใหญ่ของโรงเรียนบิเชอร์ ชื่อของเขาทำออกกี้อดกลั้นยิ้มไม่ได้ ออกกี้ นี่คือแจ็ค จูเลียน และชาลอต เด็กๆนี่ออกกี้พูลแมน เขาจะมาเรียนที่นี่ ครูใหญ่แนะนำเด็กๆให้รู้จักกัน ออกกี้เต็มไปด้วยความประหม่า ขณะที่เด็กอีกสามคนก็พากันหลุบตาลงต่ำทันที เมื่อเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลของเขา การใช้ชีวิตแบบที่ต้องคอยก้มหน้าต่ำอยู่เสมอ ทำให้ออกกี้มักมองเห็นแต่รองเท้า มากกว่าใบหน้าผู้คน และรองเท้าบ่งบอกถึงตัวตนคนใส่ แจ็คคงเป็นเด็กขัดสน เพราะเขาสวมรองเท้าผ้าใบขาดขาด จูเลียนคงเป็นเด็กบ้านรวย เพราะเขาสวมรองเท้าหนังที่ขัดจนมันวาว ส่วนชาลอตคงเป็นเด็กหญิงช่างฝัน เพราะรองเท้าของเธอมีอะไรประดับฟรุ้งฟริ้งเต็มไปหมด พวกเด็กๆพาออกกี้ไปเยี่ยมชมโรงเรียนตามคำสั่งของครูใหญ่ ทั้งห้องเรียนชั้นป ห้า โรงอาหาร และห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ออกกี้ไม่ได้รู้สึกประทับใจเพื่อนใหม่ของเขาแม้แต่น้อย เพราะชาลอตเอาแต่พูดไม่หยุด ส่วนจูเลียนเอาแต่โอ้อวดและพยายามซักไซ้เรื่องบาดแผลบนใบหน้าเขา ขณะที่แจ็คก็ดูเหมือนทำตามหน้าที่ไปอย่างนั้นเอง เมื่อกลับมาถึงบ้าน แม่ถามว่าเพื่อนใหม่เป็นยังไงบ้าง ออกกี้กลับแสดงท่าทีไม่ยินดียินร้ายอะไรนัก อย่างไรก็ตาม เขาบอกกับแม่ว่าเขาจะไปโรงเรียน
ห้องวิทยาศาสตร์น่าเรียนดี และผมอยากมีครูเก่งกว่าเดิม
เขาให้เหตุผลพร้อมกับเย้าแหย่แม่ ซึ่งเป็นคุณครูคนแรกของเขา นั่นทำให้สมาชิกทุกคนในบ้านได้มีเวลาแห่งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะร่วมกัน วันแรกของการไปโรงเรียน พ่อแม่และพี่สาวของเขามาส่งออกกี้ถึงหน้าประตูโรงเรียน ด้วยความเป็นห่วง การเดินเข้าประตูโรงเรียนอาจเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเด็กคนอื่นๆ แต่สำหรับออกกี้แล้ว เป็นเรื่องยากลำบากที่จะต้องผ่านสายตาเด็กทุกคน ที่จ้องมองใบหน้าเขาแล้วหันไปซุบซิบกัน
แม่ชอบพูดเสมอว่า ถ้าไม่ชอบสิ่งที่เห็น จงนึกภาพสิ่งที่อยากให้เป็น
ออกกี้ใช้จินตนาการว่าเขาสวมชุดนักบินอวกาศอยู่ และผู้คนมากมายที่กำลังรายล้อมอยู่นี้ คือคนที่มาให้กำลังใจเขา ในภารกิจปล่อยยานอวกาศ แม้จะหนีความจริงอยู่บ้าง แต่จินตนาการเล็กๆนี้ ช่วยให้ออกกี้สามารถเดินไปถึงชั้นเรียนของเขาได้ แต่ในใจเขาก็อยากให้ถึงวันฮาโลวีนเร็วๆอยู่ดี เพราะเป็นวันที่เขาจะได้ใส่หน้ากากจริงๆนั่นเอง วันแรกในการไปโรงเรียนของออกกี้ ดูเหมือนจะไม่ใช่การเริ่มต้นที่ดีนัก ในชั้นเรียนวันนี้ คุณครูบราวน์ ครูประจำชั้นป ห้า สอนเรื่องคติประจำใจ และให้นักเรียนบอกเรื่องของตัวเองสองเรื่อง ที่อยากให้ทุกคนรู้ แน่นอน หนึ่งในเรื่องที่ออกกี้ชอบก็คือหนังเรื่อง Star Wars
สวัสดี ผมชื่อออกัส พูลแมน หรือออกกี้ ผมมีพี่สาวชื่อเวีย มีหมาชื่อเดซี่ ผมบ้าสตาร์วอร์
และเมื่อจูเลียนถามว่าเขาชอบดาร์ธซีเดียสไหม มันทำให้ออกกี้รู้สึกเจ็บปวด เพราะว่าดาร์ธซีเดียสคือตัวร้ายที่ร้ายกาจที่สุดในหนัง Star Wars ที่มีแผลเป็นเต็มใบหน้า เหมือนกันกับเขา จูเลียนยังล้อเลียนทรงผมของเขา ที่ถักเปียเหมือนกับพาดาวัน ศิษย์ของอัศวินเจไดฝ่ายดีในเรื่องอีกด้วย เมื่อถึงเวลาพักเที่ยง เขาต้องนั่งกินข้าวคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว และการแสดงความหัวดีด้วยการตอบคำถามคุณครู ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ ก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นนัก กลับถูกเพื่อนๆเขม่น จนรุมระบายปาบอลใส่เขาในชั่วโมงพละแทน เย็นวันนั้น ออกกี้กลับบ้านไปด้วยความรู้สึกย่ำแย่ เขาตัดเปียทิ้ง หยิบเอาหมวกมนุษย์อวกาศมาสวมขณะอยู่ในบ้าน ทุกคนดูก็รู้ว่าเขามีปัญหา
ก็บอกว่าดีไง ทำไมยังซักอยู่อีกเล่า
เขาตอบคำถามอย่างหงุดหงิด ก่อนผละไปจากโต๊ะอาหาร แต่ปัญหามันก็มีด้วยกันทุกคน ใช่เพียงแต่ออกกี้คนเดียวเสียเมื่อไหร่ แม่ของเขาก็มีปัญหา ไม่สามารถกู้ข้อมูลวิทยานิพนธ์เพื่อเรียนต่อปริญญาโทได้ พ่อของเขาก็เหมือนจะมีปัญหาจากที่ทำงานมาไม่น้อย และพี่สาวของเขาโอลิเวีย พี่สาวที่คอยปลอบโยนและให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ ก็คงมีปัญหาของเธอเช่นกัน
ไม่เห็นมีใครถามฉันบ้าง
เธอบ่นกับเดซี่ หมาแก่ของบ้านเบาๆ เมื่อทุกคนต่างลุกออกไปหมดแล้ว
ผมขอโทษครับ
ออกกี้ขอโทษแม่ที่เขาทำกิริยาไม่ดีออกไป
ทำไมผมต้องอัปลักษณ์ด้วย
ก่อนจะปล่อยโฮออกมาอย่างสุดอัดอั้น เมื่อแม่เข้ามาคุยกับเขาอย่างมีเหตุผล
พวกเขาไม่คุยกับผมด้วยซ้ำ หน้าตาประหลาดเป็นเรื่องใหญ่ ผมแกล้งทำไม่เป็นไร แต่มันเป็น มันจะเป็นตลอดไปเหรอครับ
เขายังคงร้องไห้ระบายความทุกข์ในใจออกมา
ลูกรัก ฟังนะ มองหน้าแม่ ใบหน้าทุกคนมีตำหนิ ตีนกานี่ได้มาตอนลูกผ่าตัดครั้งแรก รอยย่นนี่ได้มาตอนลูกผ่าตัดครั้งล่าสุด มันคือแผนภาพ บอกว่าผ่านอะไรมาบ้าง มันไม่มีวันอัปลักษณ์อย่างเด็ดขาด แล้วผมหงอกของแม่ล่ะ
แม่ก้มหน้ายิ้มก่อนจะตอบคำถามนั้นของเขา
มันคงได้มาเพราะพ่อมั้ง
แล้วคำตอบนั้นก็ทำให้ออกกี้ยิ้ม และหัวเราะออกมาอย่างรู้สึกดีขึ้นมาได้ในที่สุด ก่อนที่พ่อและแม่จะพาเขาเข้านอนอย่างมีความสุขในคืนนั้น หลายวันผ่านไป ออกกี้คิดว่าเขาเริ่มจะชินกับโรงเรียนบ้างแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ชินกับลานกว้างหน้าโรงเรียนอยู่ดี เพราะต้องเจอกับเด็กทั้งโรงเรียน ไม่มีใครเข้ามาแกล้ง เข้ามาล้อ หรือหัวเราะเยาะ ทุกคนแค่มองมา เบือนหน้าไป แล้วมองใหม่ ออกกี้คิดว่าถ้าชิวเบก้า ตัวประหลาดขนรุงรังในหนังสตาร์วอร์ โผล่มาที่โรงเรียน เป็นเขาเขาก็มองเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ออกกี้ยังมีความสุขในชั้นเรียนวิทยาศาสตร์ที่เขาชื่นชอบ เขาทำมันได้ดี นอกจากนี้เขายังแสดงความเอื้อเฟื้อ โดยให้แจ็คลอกข้อสอบอีกด้วย ซึ่งเด็กๆควรรู้ไว้ว่านั่น ไม่ใช่การแสดงความเอื้อเฟื้อที่ถูกต้อง และออกกี้ก็รู้ดี เขาบอกแจ็คว่าถ้าอยากเก่งวิทยาศาสตร์ ก็มาที่บ้านเขาได้ นั่นทำให้แจ็ครู้สึกขอบคุณและกลายเป็นเพื่อนคนแรกและคนเดียวในโรงเรียน ที่ยอมร่วมโต๊ะกินข้าวกับเขา พวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกัน เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ออกกี้รู้สึกว่าเขามีเพื่อนสนิท โลกที่โรงเรียนของเขาสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ออกกี้ชวนเขามาที่บ้าน เล่นเกม เล่นฟันดาบ ไปเล่นสนามเด็กเล่น พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง พ่อกับแม่เบาใจลงอย่างมากที่ในที่สุดเขาก็มีเพื่อนที่โรงเรียน และออกกี้อาจจะผ่านพ้นปัญหาของเขาไปได้ แต่ขณะที่เราเจอกับปัญหามากมาย และต้องการกำลังใจจากคนในครอบครัว บางครั้งเราก็ลืมนึกไปว่า คนอื่นในครอบครัวก็มีปัญหาของเขาเช่นเดียวกัน เพียงแต่เราอาจไม่รู้ โอลิเวียพี่สาวของออกกี้ เธอคิดเสมอว่าออกกี้เหมือนดวงอาทิตย์ ส่วนเธอและพ่อแม่ ทั้งสามคนเหมือนดาวเคราะห์หมุนรอบดวงอาทิตย์ เธอรักน้องมาก ตอนวันเกิดครบสี่ขวบ เธออธิษฐานขอน้องชาย แล้วพอเขามาเกิด เพียงครู่เดียว เธอก็รักเขาสุดหัวใจ เธอชินแล้วกับวิถีของจักรวาล ที่มีออกกี้เป็นศูนย์กลาง โอลิเวียเป็นพี่สาวที่รักและให้กำลังใจน้องชายของเธอเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ภายนอก เธอแสดงให้ทุกคนในบ้านเห็นว่า เธอรับผิดชอบตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม โดยพ่อแม่ไม่ต้องมากังวลเรื่องของเธอ เพิ่มจากเรื่องของออกกี้ ซึ่งก็หนักอยู่แล้ว เธอรู้ว่าพ่อแม่รักเธอ แต่ไม่เคยรู้สึกว่าเธออยู่ในสายตาพวกเขา เธอรู้ว่าแม่เป็นนักเขียนหนังสือเด็ก และนักวาดรูปที่เก่ง แต่ต้องหยุดทุกอย่างเมื่อมีออกกี้ และเพิ่งได้กลับมาทำมันเมื่อเขาไปโรงเรียน นับตั้งแต่คุณยายเสียไป ก็เหลือแต่มิรันดา เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวที่เข้าใจเธอ แต่พักหลังมานี้มิรันดาก็ทำตัวห่างเหินไป จนโอลิเวียรู้สึกโดดเดี่ยว เธอสมัครเข้าชมรมการละคร และได้พบเพื่อนใหม่ชื่อจัสติน เธอบอกกับเขาว่าเธอเป็นลูกคนเดียว เหมือนกันกับเขา เธอไม่ได้ตั้งใจโกหก หรืออาจบางทีลึกๆเธออยากเป็นอย่างนั้นบ้าง อยากให้คนรอบข้างหมุนรอบตัวเธอ เหมือนเธอเป็นดวงอาทิตย์บ้าง เป็นคนที่ได้อยู่ในสายตาทุกคนบ้างเท่านั้น เทศกาลวันฮาโลวีนของปีนี้ แม่สัญญาว่าจะใช้เวลาร่วมกันกับโอลิเวียที่บ้าน ออกกี้บอกแจ็คว่าเขาจะแต่งตัวเป็นโบบาเฟต มือสังหารในสตาร์วอร์หนังเรื่องโปรดของเขาไป แต่เดซี่ทำมันขาด เขาเลยแต่งชุดหน้ากากผีไปแทน เทศกาลวันฮาโลวีนเป็นเทศกาลที่ออกกี้ชอบที่สุด เพราะปกติเขาต้องเดินก้มหน้าไป ไม่ให้ใครเห็น แต่วันนี้วันเดียว เป็นวันที่เขาเดินเชิดหน้าได้เต็มที่ เพราะไม่มีใครเห็นใบหน้าของเขา และตั้งแต่มีแจ็คเป็นเพื่อนสนิท เขาไม่เคยกลัวการไปโรงเรียนอีกเลย เขาเดินไปโรงเรียนท่ามกลางเด็กๆที่แต่งชุดแฟนซีอย่างมีความสุข และความสุขก็ดูเหมือนจะอยู่กับเขาไม่นานเท่าไหร่นัก
ถ้าหน้าเหมือนเขาฉันจะฆ่าตัวตาย
เสียงเด็กชายในชั้นเรียนคุยกันดังมาเข้าหูเขา
ฉันสนิทกับเขาเพราะครูใหญ่บอกให้ฉันช่วยดูแลเขาหน่อยเท่านั้น
แจ็คคุยกับจูเลียนและเด็กคนอื่นๆ เรื่องของเขา โดยไม่มีใครรู้ว่า หน้ากากผีที่ยืนฟังตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น คือออกกี้ วันนั้น แม่ต้องผละจากการดูหนังกับโอลิเวีย เพื่อไปรับออกกี้กลับจากโรงเรียน เพราะโรงเรียนแจ้งว่าเขามีอาการคลื่นไส้ และอาเจียน โอลิเวียเขวี้ยงรีโมททีวีลงกับพื้น และนั่งซึมอยู่ตรงนั้น ความสุขเพียงเล็กน้อยของเธอ ในที่สุดก็ถูกเรื่องของออกกี้พรากไปอีกแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้าน ออกกี้เอาแต่ขังตัวสะอึกสะอื้นอยู่ในห้อง ไม่ยอมบอกใครว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่ยอมออกมาเดินรับขนมในวันฮาโลวีน
เร็วเข้า รีบแต่งตัว ใกล้เวลาขบวนฮาโลวีนแล้วนะ
โอลิเวียในชุดแฟนซีฮาโลวีน เข้าไปปลอบโยนน้องชายของเธอในห้อง และถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ผมได้ยินแจ็ควิลพูดลับหลัง เขาบอกว่าจะฆ่าตัวตายถ้าหน้าเหมือนผม ไม่มีใครดีสักคน ผมไม่น่าไปโรงเรียนแต่แรก
เขาฟูมฟายก่อนจะยอมบอกเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนกับพี่สาว
ออกกี้ เธอไม่ใช่คนเดียวที่เจอวันแย่ๆรู้ไหม
เธอปลอบใจน้องชายและพยายามบอกเขาว่า วันนี้ก็เป็นวันแย่ๆของเธอเช่นกัน แต่ในความคิดของออกกี้ ไม่มีใครโชคร้ายไปกว่าเขาแล้ว
คนอื่นกลัวว่าจะเป็นโรคถ้าถูกตัวพี่เหมือนผมไหม นอกจากแจ็ควิลผมไม่มีเพื่อนคนอื่นอีก อย่าเอาวันแย่ๆของพี่มาเทียบเลย
จนกระทั่งโอลิเวียเล่าเรื่องของมิรันดา เพื่อนสนิทที่หายหน้าไปของเธอให้เขาฟัง พวกเธอเคยเป็นเพื่อนซี้กัน แต่เธอหายหน้าไปเฉยๆ หลังจากกลับจากไปค่ายฤดูร้อน ออกกี้รู้จักมิรันดา เธอสนิทกับครอบครัวเขา และเริ่มเข้าใจว่าพี่สาวก็โดนเพื่อนเมินมาเหมือนเขาเช่นกัน
โรงเรียนมันแย่ และคนเราเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็เหลือแค่เราซี้กันอยู่สองคน ถ้าอยากเป็นเด็กปกติ เธอก็ต้องรับเรื่องนี้ให้ได้ ไปขอขนมกันเถอะ
เมื่อมีพี่สาวหัวอกเดียวกัน ออกกี้จึงสงบลงในที่สุด ออกกี้กลับสู่การเป็นเด็กไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนเหมือนเดิม เขาเลิกคบแจ็ค เพราะเขาไม่ใช่คนดีอย่างที่คิด นั่นในมุมมองของออกกี้ ทั้งที่จริงแล้ว แจ็ควิล ก็เป็นเด็กที่ดีคนหนึ่ง เขาอยากเรียนโรงเรียนที่โดดเด่นด้านกีฬา แต่บ้านเขาฐานะไม่ค่อยดีนัก จึงต้องมาเรียนที่นี่ เพราะได้รับทุนจากโรงเรียน เมื่อครูใหญ่ร้องขอให้เขาช่วยดูแลออกกี้ ร่วมกับจูเลียนและชาลอต เขาจึงไม่อาจปฏิเสธ ตอนแรกเขาก็ทำมันอย่างจำใจ แต่ต่อมาเขาก็ได้ข้อสรุปที่ต่างออกไป แจ็คมีสี่เรื่องที่เขาคิดว่าเขาได้เรียนรู้จากออกกี้ ข้อแรก ใบหน้าเขา ถ้าเห็นบ่อยๆก็ชิน ข้อสอง เขาหัวดีสุดๆ เก่งวิทยาศาสตร์ที่สุดในโรงเรียน ข้อสาม เขาตลกใช้ได้ และข้อสี่ พอได้รู้จักกัน เขาก็อยากเป็นเพื่อนกับออกกี้จริงๆ ชนิดที่ว่า ถ้าให้เด็กป ห้า มายืนเรียงแถวให้เขาเลือกว่าจะเลือกเป็นเพื่อนใคร เขาจะเลือกออกกี้ นั่นคือข้อสรุปของเขาที่มีต่อออกกี้ แต่ออกกี้ก็ได้เพื่อนใหม่เป็นเด็กผู้หญิงในชั้นชื่อซัมเมอร์ และนับตั้งแต่วันฮาโลวีนเป็นต้นมา ออกกี้ก็ไม่คุยกับเขาอีกเลย โอลิเวียสนิทสนมกับจัสตินมากขึ้น เธอตัดสินใจบอกเขาว่าเธอไม่ใช่ลูกคนเดียว และพาเขามาที่บ้าน แนะนำให้เขารู้จักกับแม่ และออกกี้ เธอเริ่มสนุกกับชมรมการละคร แม้เธอจะได้รับเลือกเป็นเพียงตัวสำรองบทเด่น ขณะที่มิรันดาเพื่อนสนิท เออ เพื่อนเคยสนิทของเธอ ซึ่งอยู่ชมรมการละครเช่นกัน ได้รับเลือกเป็นตัวจริง ส่วนเหตุผลที่เธอห่างหายไป ทั้งที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกับโอลิเวียตั้งแต่อนุบาล ทั้งยังคุ้นเคยกับออกกี้และทุกคนในครอบครัวเธอเป็นอย่างดี ขนาดหมวกอวกาศของออกกี้ก็เป็นเธอที่ซื้อให้นั้น คงมีแต่ตัวมิรันดาเองเท่านั้นที่รู้ ในความคิดของมิรันดา ครอบครัวของโอลิเวียเป็นเหมือนอีกครอบครัวหนึ่งของเธอ ออกกี้เหมือนน้องชายของเธอด้วย พวกเขาเคยฉลองคริสต์มาสด้วยกันหลายปี แต่ตั้งแต่พ่อเธอแต่งงานใหม่ และแม่ก็เอาแต่จมอยู่กับความเสียใจเรื่องนี้ จนครอบครัวเธอไม่เหมือนเดิม เธออยากไปไกลจากบ้าน จึงสมัครไปทำงานค่ายฤดูร้อน และได้เล่นเกมสวมบทบาทกับเพื่อนๆที่ค่าย เธอนึกสนุกสวมบทบาทตัวเองเป็นโอลิเวีย ที่มีพ่อแม่สุดอบอุ่น และน้องชายผู้มีใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผล ทำให้เธอได้รับความสนใจจนกลายเป็นดาวเด่นของค่าย แต่นั่นก็ทำให้เธอละอายใจอย่างมาก และไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้กับโอลิเวียยังไง จึงไม่กล้าสู้หน้าเธอ และได้แต่เฝ้ามองอยู่ไกลๆ เธอดีใจที่เห็นออกกี้ออกจากบ้าน เธออยากช่วยเขา แต่บางทีเธอก็รู้สึกต้องการให้ใครสักคน ช่วยเหลือเธอออกจากจุดนี้บ้างเหลือเกิน หลังฉลองปีใหม่เสร็จ ออกกี้ก็ยังเล่นกับซัมเมอร์และเมินเฉยต่อแจ็คเหมือนเดิม แจ็คซึ่งไม่เข้าใจต้นสายปลายเหตุของเรื่องราว จึงไปถามซัมเมอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซัมเมอร์บอกใบ้เขามาเพียงสั้นๆแค่คำว่า หน้ากากผี เขานั่งนึกอยู่นานกว่าจะจำได้ว่า มีเด็กแต่งแฟนซีหน้ากากผียืนอยู่ข้างหลังเขา ขณะที่เขากำลังพูดถึงออกกี้ในวันฮาโลวีน ใช่แล้ว ออกกี้ต้องได้ยินคำพูดเหล่านั้นของเขาแน่ๆ ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ คุณครูให้นักเรียนจับคู่เพื่อทำโครงงานวิทยาศาสตร์ชั้นป ห้า แจ็คปฏิเสธการจับคู่กับจูเลียน และขอจับคู่กับออกกี้แทน เมื่อจูเลียนตามมาต่อว่าเขาและพาดพิงถึงออกกี้
ทำไมล่ะ นายอยากคู่กับตัวประหลาดหรือไง
จูเลียนยังพูดไม่ทันจบประโยคดี แจ็คก็ฟาดกำปั้นเข้าใบหน้าเขาอย่างจัง แต่ความรุนแรงใดๆในโรงเรียนไม่ใช่เรื่องที่จะยอมรับได้ แจ็คเองก็รู้ข้อนี้ดี หลังจากวันนั้นเขาจึงเขียนจดหมายลาออก โดยไม่บอกเหตุผลกับครูใหญ่ เพราะกลัวจูเลียนเดือดร้อนไปด้วย และนี่คือข้อความในจดหมายที่ครูใหญ่เขียนตอบเขา เด็กชายวิล การสอนมา ยี่สิบ ปี ทำให้ครูพอจะคาดเดาได้ว่า เหตุเกิดจากอะไร การชกต่อยนั้นผิดไม่ว่าด้วยเหตุผลใด แต่เพื่อนดีมีค่าควรปกป้อง ดังนั้น หลังโทษพักการเรียนสองวัน ทุนการศึกษาจะยังอยู่ตามเดิม ขอให้เธอเป็นเด็กดีอย่างที่พวกเรารู้จัก ด้วยความจริงใจ ครูทรูธแมน และเขาก็ได้เรียนที่โรงเรียนนี้ต่อ โอลิเวียมีปัญหากับพ่อแม่ เรื่องที่เข้าชมรมการละครโดยไม่บอกใคร เธอไม่ได้เห็นว่ามันสำคัญอะไร เพราะยังไงทุกคนก็สนใจแต่เรื่องของออกกี้อยู่แล้ว อีกอย่างเธอก็ได้เป็นแค่ตัวสำรอง และไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยซ้ำ ไม่ทันจะได้ปรับความเข้าใจกัน ความเศร้าก็เข้ามาครอบคลุมครอบครัว เมื่อเจ้าเดซี่ หมาแก่ประจำบ้าน ล้มป่วยและตายลงท่ามกลางความโศกเศร้าของทุกคน ออกกี้ยังจำได้เสมอว่า เจ้าเดซี่รอรับเขาอยู่ที่บ้าน ทุกครั้งที่เขากลับจากโรงพยาบาล มันคือเพื่อนแท้ของครอบครัว หลังผ่านการสูญเสีย ทุกคนก็พยายามปรับความเข้าใจกันมากขึ้น โอลิเวียชวนพ่อแม่และออกกี้ ไปชมละครเวทีของชมรม ขณะที่ออกกี้เองก็คืนดีกับแจ็ค หลังได้รับคำขอโทษอย่างจริงใจ และตกลงร่วมกันทำโครงงานวิทยาศาสตร์ด้วยกัน เมื่อถึงวันทำการแสดงละครเวที มิรันดาที่เป็นนักแสดงหลัก เห็นครอบครัวของเวียมารอดูเธออยู่หน้าเวที พวกเขาพยายามหารายชื่อนักแสดงว่าเวียแสดงเป็นตัวไหน แต่มิรันดารู้ดีว่า เวียเป็นเพียงตัวสำรองบทของเธอ และคงไม่ได้มีโอกาสขึ้นเวทีในค่ำคืนนี้ ต่อหน้าครอบครัว เว้นเสียแต่ว่า ตัวแสดงหลักจะไม่สามารถทำการแสดงได้ และนั่นทำให้เธอเข้าไปบอกคุณครูผู้คุมการแสดงว่า เธอไม่สามารถแสดงได้ในรอบของวันนี้ และเสนอให้โอลิเวียได้ขึ้นแสดงแทนเธอ
ไม่ต้องกลัวนะ สู้ๆ เธอทำได้
มิรันดาให้กำลังใจโอลิเวีย ที่อยู่ในอาการประหม่าเพราะขึ้นเวทีจริงต่อหน้าผู้ชมเป็นครั้งแรก แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี โอลิเวียแสดงในบทนำได้อย่างน่าชื่นชม ละครเวทีเรื่องเมืองของเราจบลงท่ามกลางเสียงปรบมือและความประทับใจของผู้ชม รวมถึงพ่อ แม่ และออกกี้ น้องชายของเธอที่มาชมการแสดงอยู่หน้าเวทีด้วย วินาทีนั้น แม่อดนึกถึงโอลิเวียตัวน้อย ที่อธิษฐานขอน้องชายในวันเกิดครบสี่ขวบของเธอไม่ได้ โอลิเวียไม่รู้สึกว่าไม่มีใครสนใจเรื่องของเธออีกแล้ว หลังจากลงจากเวที เธอสวมกอดกับแม่เนิ่นนาน วันนั้น มิรันดา จัสติน โอลิเวีย ออกกี้ และพ่อกับแม่ของพวกเขา มีปาร์ตี้เล็กๆร่วมกันที่บ้าน บรรยากาศแห่งความรักความเข้าใจ กลับคืนสู่พวกเขาทุกคนอีกครั้ง ทุกคนพูดคุยกันอย่างมีความสุข และออกกี้เองก็ได้เปิดตัวโครงงานวิทยาศาสตร์ชั้นป ห้า ของเขา กล้องทาบเงา อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ต้นแบบก่อนที่จะพัฒนาเป็นกล้องถ่ายรูปในปัจจุบัน สำหรับเด็กสิบขวบแล้ว นับว่าเป็นโครงงานที่น่าทึ่งมาก และโครงงานชิ้นนี้ของเขากับแจ็ค ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ชั้นป ห้า พร้อมกับที่เพื่อนๆในชั้น ต่างยอมรับในตัวออกกี้ และปฏิบัติต่อเขาเหมือนเด็กปกติในที่สุด ยกเว้นจูเลียน เขายังคงหาโอกาสล้อหน้าตาของออกกี้ แต่ครูบราวน์ ครูประจำชั้นก็ไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป เขารายงานครูใหญ่ ครูใหญ่ทรุตแมนเรียกพ่อแม่ของจูเลียน มาพูดคุยเรื่องนี้ โดยจะลงโทษพักการเรียนเขาสองวัน และห้ามออกค่ายปลายปี แต่พ่อแม่ของจูเลียนไม่เห็นว่าสิ่งที่เขาทำจะผิดตรงไหน
นี่เราต้องทำทุกอย่างให้ถูกใจคนทั้งโลกหรือยังไง ต้องไม่มีใครถูกทำร้ายจิตใจอย่างนั้นเหรอ
ออกกี้เปลี่ยนใบหน้าของตัวเองไม่ได้ ดังนั้น เราควรเปลี่ยนที่สายตาตัวเอง ครูใหญ่ทรุตแมนให้คำแนะนำ แต่พวกเขายืนยันที่จะไม่ปรับเปลี่ยน สุดท้ายจูเลียนก็ถูกพ่อแม่ย้ายไปเรียนที่อื่น ออกกี้ในตอนนี้ สามารถใช้ชีวิตนักเรียนประถมได้อย่างปกติสุข เขาไปออกค่ายปลายปีกับเพื่อนๆชั้นป ห้า ร่วมกิจกรรมแข่งขันชักเกย่อ พายเรือ ดูหนังกลางแปลง และแม้จะมีเรื่องวิวาทชกต่อยนิดหน่อยกับเด็กโตเกรดเจ็ด แต่เด็กชายชั้นป ห้า ก็ช่วยเหลือกันอย่างแน่นแฟ้น จนผ่านมันมาได้ เด็กๆทุกคนได้มีความทรงจำดีๆร่วมกันก่อนจบการศึกษา และแล้ววันจบการศึกษาก็มาถึง หลังจากผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย เรื่องที่น่าจดจำ และไม่น่าจดจำ โรงเรียนและเพื่อนๆกลายเป็นสิ่งดีในชีวิตของเขาในที่สุด
แม่ครับ ขอบคุณนะครับ ที่ให้ผมมาโรงเรียน ผมเคยโกรธแม่มาก แต่ตอนนี้ผมดีใจที่มา
ออกกี้กระซิบบอกแม่ของเขา ในพิธีจบการศึกษา เขารู้สึกขอบคุณพ่อแม่ที่ส่งเขามาโรงเรียน แม่มองเขาอย่างภาคภูมิใจ ก่อนจะยิ้มให้เขาแล้วพูดว่า
ลูกมหัศจรรย์มาก ออกกี้ มหัศจรรย์จริงๆ
บนเวที ครูใหญ่ทรุตแมนกำลังกล่าวขอบคุณผู้ปกครอง และเด็กๆทุกคนที่เรียนจบในปีนี้ ขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติและผู้ปกครองทุกท่าน ปีนี้ผมภูมิใจเหลือเกิน ที่จะมอบเหรียญเฮนรี่วอร์ดบิเชอร์ แก่นักเรียนผู้เปี่ยมด้วยความเข้มแข็ง และบันดาลใจผู้คนที่สุด บัดนี้ ขอเชิญออกัสพูแมน ขึ้นมารับรางวัลนี้ด้วย เสียงปรบมือในห้องประชุม จากผู้ปกครองและเด็กนักเรียน ดังกึกก้องยาวนานให้กับออกกี้ เด็กชายที่ผ่านการผ่าตัดใบหน้ามาถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้ง และมาโรงเรียนวันแรกด้วยความรู้สึกย่ำแย่ ที่ต้องเดินผ่านสายตาเด็กทั้งโรงเรียน ในวันเปิดภาคเรียน แต่ในวันจบการศึกษา ออกกี้กำลังเดินขึ้นไปรับรางวัลท่ามกลางสายตาทุกคน ในความรู้สึกที่ต่างออกไป เขารู้สึกปลื้มปิติ ใจเขาเต้นรัว เขาไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงได้รับรางวัลนี้ บางทีอาจเพราะเขาไม่ใช่คนธรรมดา และคนอื่นๆทุกคนก็ไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกัน ทุกคนคู่ควรแก่เสียงปรบมือ และเสียงชื่นชมสักครั้งในชีวิต เพื่อนๆของเขา แจ็ควิล บรรดาคุณครูที่โรงเรียน มิรันดา โอลิเวีย พี่สาวที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ พ่อที่ชอบทำตัวตลก และแม่ผู้ไม่เคยถอดใจของเขา ทุกๆคนต่างต่อสู้กับปัญหาของตัวเอง และพวกเขาล้วนคู่ควร บางทีอาจเหมือนคติสุดท้ายที่ครูบราวน์สอนในชั้นเรียน ควรมีไมตรี เพราะคนเราทุกคนต่างต่อสู้ดิ้นรน ถ้าอยากเข้าใจคนอื่นอย่างถ่องแท้ เราก็เพียงแค่เปิดตามอง